แทงแทง
โอ้โห
กาแฟแบบนานต้องอย่างนี้
น้ำตาลน้อย โอ้โห ไม่ใช่
ดูจานวิธีแก้นะตำนานนะ ท่านผู้ชมดูนี่ โอ้โหสวยมากๆเลยนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม Welcome to JN Chai Channel นะครับวันนี้นะครับผมผมก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับผมได้ดูบรรยากาศนะครับผมณหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นะอยู่ในกลางป่านะผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับผมและก็มีความสมบูรณ์ขนาดไหนนะผู้ชมก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันต่อนะครับเดี๋ยวพร้อมเนี่ยไปกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับผมเพื่อเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ let's go
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะเป็นอ่า ทางเข้านะครับ ซึ่งเราก็จะถ่ายช่วงขับรถให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วก็เผชิญหน้ากับฝนนะท่านผู้ชม ซึ่งฝนเนี่ยตกหนักด้วยแหละท่านผู้ชมดูนะเราก็ต้อง แวะซื้อเสื้อนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยไม่เปียกนะครับ แล้วก็ของในกระเป๋าไม่เปียกนะท่านผู้ชม แล้วก็ก็มีผู้ช่วยขับรถให้เราเลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับ แล้วก็ฝนนะตกตลอดทางเลยนะครับ และเราก็ตกยังไม่หยุดตกอีกนะท่านผู้ชมนะ ตกไปทั้งวันเลยนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ว่างถ่ายคลิปนะท่านผู้ชม
ก็ก่อนที่เราจะขึ้นนะครับก็เราสัมภาษณ์อาจารย์เล็กน้อยอาจารย์รู้สึกไงบ้างครับผม
โอ้ โอ้โหรู้สึกตื่นตื่นตื่นเต้นท่ามกลางสายฝนขับรถมาเปียกหมด
เบียบหมดเลยนะ ใช่ <laughs>
แต่ไม่หนาวนะใส่เสื้อสองชั้น
สองชั้นนะ
ใช่
นี่
สามชั้นแล้วก็มีพุง
นะ อัน
ใช่ใช่
อันตรา JN Chai นะครับผมนี่
ใช่
M M A เหรอ
ก่อนที่จะขึ้นก็เดี๋ยวต้องไว้มาเติมพลังกับกาแฟโบราณ แล้วก็มีอาหารอีกนะแต่เรา
กาแฟโบราณนะครับ
ต้องต้องขึ้นไป
นี่เลยครับผมร้านนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเนี่ยเออฉันรักฉันรักเธอฉันรักคุณ
ชื่อ ชื่อ Love You นะครับผมนะ Love You ก็ตั้งแต่เรียนมาก็อ่าน Love You ได้คำเดียวนะผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ผู้ชมเป็น
อันเนี้ยมันไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่
อืมเป็นที่แรกที่อ่าแก้วละยี่สิบบาทยี่สิบบาทใช่ไหมจ๊ะ
อืม ใช่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะครับนะเป็นที่แรกที่ราคาถูกที่สุดในสวนผึ้งเลยนะครับนะมีที่นี่ที่เดียวนะผู้ชมนะ นี่หน้าตาอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห
ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องมาให้ถึงที่
coffee coffee ใช่ครับผมราคาถูกมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหแก้วละยี่สิบบาทเป็นที่แรกเลยนะครับ
ไปโบราณนะ
ใช้กาแฟโบราณนะท่านผู้ชมนะ แต่คนไข่ไม่โบราณนะ ผู้ชมเขารู้ที่เราจะไปนะครับ คือเขาบากาม่านะท่านผู้ชมนะที่อาจารย์สอนนะเรียกนะครับนู่นเลยนะครับโอ้โห ไม่รู้ว่ารถเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับ โอ้โหสูงมากสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็มีหมอกเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมนะบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราพร้อมเนี่ยไปกันเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเขานะท่านผู้ชมนะ เขานี้คือผมยังไม่เคยพาท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยมากันเลยนะครับเป็นเขาที่สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ฝนตกเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิ นะแล้วก็ทางเนี่ยจะโหดโหดมากๆเลยนะครับตอนนี้เราก็มีพี่ คนนี้ช่วยมาขับรถให้ผมนะครับนะพี่คนนี้ขับรถเก่งมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมนะฝนก็ตกหนักมากๆเลยนะครับดูตามมาที่ผมนะท่านผู้ชมนะเปียกหมดเลยนะครับนะ หมอกนะเต็มเลยนะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ธรรมชาติสวยมากท่านผู้ชมดูดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม Welcome to JN Chai นะครับวันนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับผมมากับอา อาจารย์สอนครับแล้วก็แฟนอาจารย์สอนนะท่านผู้ชมนะ
แล้วก็ ผม
แล้วก็วันนี้นะเรามาที่เขาไหนนะอาจารย์
อ่านี่แหล่งท่องเที่ยวบางกะมาครับที่อำเภอบ้านคา
ใช่ครับ คือแบบสวยมากๆเลย
สวยมาก
แล้วก็ระหว่างทาง
เห็นวิวแบบสามร้อย
หกสิบ
นี่น่าจะเห็นไปถึงลาดลีนู่นเลยเปล่าไม่รู้เหมือนกันสวยมาก
ใช่ครับผมสูงมากๆเลยนะแต่ตอนตรงนี้ยังไม่สูงยังไม่สูงพอท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะมีที่ที่สูงกว่านี้นะท่านผู้ชมนะสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝาก
ใช่
โคตรสุดอะ ขึ้นได้ไหมจ๊ะ ไป ไป ตอนนี้เรามาถึงยอดโบกามาแล้วนะท่านผู้ชมนะเป็นเขาที่สวยมากๆเลยนะ ก็เทียบเท่ากับเชียงใหม่ได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ก่อนจะถึงก็ตัวเริ่มหมดเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าทางเนี่ยไม่ดีนะครับทางเป็นทางลูกรังนะท่านผู้ชมมันเป็นทางที่แบบ เวลาขึ้นน่ะ พวก พุดดินเนี่ยจะกระเด็นใส่เรานะท่านผู้ชมนะก็ถึงว่าสวยมากๆแล้วก็ฝนเนี่ยเพิ่งตกไปเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะท่านผู้ชมแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเปียกเล็กน้อยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สองมากๆเลยนะครับที่ได้พาผมมา เยี่ยมธรรมชาติสถานสถานที่ใหม่ๆนะท่านผู้ชมนะ ผมก็เหนื่อยได้แหละนะคือแบบผมเมื่อกี้ผมช่วยดันรถนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ให้น้อง เชอรี่นะก็พามาถ่ายพาน้องเชอรี่มาถ่ายคลิปด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เป็นแฟนอาจารย์สอนนะท่านผู้ชมแล้วก็ ให้น้องเนี่ยได้เปิด หูเปิดตากับธรรมชาติด้วยนะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมติดตามช่องน้องเชอรี่กันด้วยนะท่านผู้ชมนะคือแบบ บรรยากาศสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมี ผู้คนอาศัยอยู่บนบ้านนู้นนะท่านผู้ชม มือปืนอ๋อไม่ใช่มือปืนดิมือกล้องซูมไปดิ <laughs> เรียกชื่อก็ผิดนะท่านผู้ชมแล้วก็นู่นเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งฝั่งนู้นน่าจะเป็นฝั่งไทยอยู่นะท่านผู้ชมนะถึงมาไกลมากๆเลยนะครับแล้วก็มีหมอกเนี่ยเต็มไปด้วยหมอกแล้วก็บรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็บรรยากาศดีมากท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรากินกาแฟกันเลยนะครับผมนะ กาแฟกับบรรยากาศเลยนะครับ มาท่านผู้ชม ไปกันเลยเดี๋ยวผมปีใหม่นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากางเต็นท์นะครับเป็นสถานที่ที่ไม่แพ้เชียงใหม่เช่นกันนะท่านผู้ชมนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยนะครับ ไปท่านผู้ชมแล้วเรามีกาแฟแล้วนะครับ วันนี้กินกาแฟ บนยอดเขาดอยนะท่านผู้ชมนะซึ่งเป็นยอดที่สูงมากๆเลยนะครับ
เล่นไทย
ครับผม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากครับพี่อาจารย์
มาดูบรรยากาศที่น่าจะหายเหนื่อยเลย
ใช่อาจารย์
ใช่
เป็นไงบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่อาจารย์สอนนะอ่าบอกกันเลยนะว่าจะหายเหนื่อยจริงหรือเปล่านะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราขึ้นกันเลย
โอ้โหหลังจากฝนตกเสร็จ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่อาจารย์สอนพ่อนะท่านผู้ชมนะ
ลองมาดู นะนี่มีหมอกถ้าถ้าดูด้วยสายตาเปล่านี่จะมีหมอกเต็มไปหมดเลยนะ
นี่ท่านผู้ชมมาดูกันเลยเร็ว โอ้
เอ๊เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นข้างบนนู่น
นู่นอาจารย์
มันจะขึ้นไปไหม
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูข้าวเลยนะครับว่าเขาปลูกข้าวใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่เนี่ยที่นี่เขาปลูก
โอ้
เขาจะปลูกข้าวเป็นเป็นแปลงเป็นแปลง
ครับ อาจารย์รู้ไหมบนทื่อเลยนะ
อะไรครับผม
เดี๋ยวผมมีอะไรจะชอบจะเซอร์ไพรส์อาจารย์
อะไรครับ
แทงแทง
โอ้โหกาแฟ เบอร์ดี้ลาเต้ด้วยโห
โอ้โห นี่กินกาแฟแบบนานต้องอย่างนี้
น้ำตาลน้อย โอ้โห
นี่
ขอบคุณมากเจนชัย
ดูอาจารย์วิธีแก้นะตำนานนะ แฮ่ทีเดียวจบ เนี่ย
นี่ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ตำนาน อันนี้ตามแบบนานนะ
พอท่านผู้ชม ได้กินกาแฟก็ให้เหนื่อย
อืม กาแฟเบอร์ดี้หนึ่งในใจคนวะ
อืม
จากเหนื่อยๆนะมาเจอบรรยากาศในหายเหนื่อยเลยนะ
หายเหนื่อยแล้วท่านผู้ชม
ก็อาจจะยังไปไม่ถึงเชียงใหม่นะแต่ว่าเหมือนกับบรรยากาศก็ไม่ได้ต่างกันนะ
ใช่ ใช่
คิดว่า
แค่บ้านเราก็สวยแล้วอาจารย์ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่หรอกผมว่า
ใช่ นี่ ดู นี่ที่บ้านคา
ใช่ครับ
อำเภอบ้านคา
ครับก็ถึงก็ถึงว่าไกลจากบ้านเราแค่ประมาณสิบเจ็ดกิโลอาจารย์
ประมาณนั้นนะครับไม่ไม่
ใช่ครับ
ไม่ถือว่าไกลนะ
ปีหน้าท่านผู้ชมปีหน้านะครับประมาณเดือนท้ายเดือนนะผมจะพาท่านผู้ชมไปเชียงใหม่
ใช่
เชียงใหม่กันนะครับ
เดี๋ยวลองขึ้นไปที่ไหนนะ
คือ กะว่าผมจะนั่งเครื่องบินไปนะท่านผู้ชมแต่ว่า มันกลัวนะท่านผู้ชมผมรู้สึกกลัวกลัวเครื่องบินใช่กลัวความสูงมากท่านผู้ชม
กลัวกลัวกลัวความสูงไหม แล้วนี่กลัวไหมสูงมากเลยขึ้นรถมาเมื่อกี้เป็นไง ขึ้นมาไม่ได้
เกือบ
ต้องดัน
เกือบล้มเลยนะอาจารย์เมื่อกี้ดูดิ
ใช่
โหเลอะหมดเลยนะเป็นการลงทุนที่แบบคุณค่า
แต่ละคน คุ้มคุ้มค่ามาก
คุ้มค่ากับธรรมชาติมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ
ข้างในนู่นเดี๋ยวข้างในนู่นจะเป็นวัดส่วนข้างข้างบนนี่จะเป็นของชาวบ้านของที่เขาจัดสรรนะ
อือ ครับ เดี๋ยวให้ ตากล้องนะท่านผู้ชมซูมไปที่นู่น ดูดิเขาอยู่กันแบบมีความสุขมากๆเลย
ใช่
แล้วก็เงียบสุขสบายมากท่านผู้ชมดูดิอยู่แบบโอ้โหไม่ต้องได้ยินเสียงอะไรเลยรถเสียงรถก็ไม่ได้ยินนะครับผมท่านผู้ชมนะเสียงรถก็ไม่ได้ยินเสียงคนก็ไม่ได้ยินนะท่านผู้ชม นะโอ้โหสถานที่แบบ
ก็เป็นการอนุรักษ์ป่าไว้ดีมากเลยนะ
ใช่คือแบบ
จริงๆที่เรามองเห็นนะก็คือการอนุรักษ์ป่าของชาวบ้านที่เนี่ยนะ
อืม อืม
ก็เลือกเลือกจัดสรร
ครับ
ทำกินเป็นเป็นพื้นที่นะ
อืม
คืออยู่ตรงไหนก็ทำตรงนั้นแล้วก็ที่เหลือก็ดูแลสัตว์ป่าดูแล ผืนป่าที่เนี่ยนะ
ถึงว่าที่นี่เป็นอ่าที่ดอยที่อุดมสมบูรณ์มากแล้วก็
ใช่
มีอะไรนะอาจารย์มีการทันสมัยนะ
ใช่
นี่เลนไปที่เสาเสาสัญญาแล้วท่านผู้ชมตากล้องครับผม
ที่นี่มีนกเงือกด้วยนะ
เสาสัญญาแล้วครับนี่ เห็นไหมท่านผู้ชมมีเสาสัญญาด้วยนะครับนี่ให้ชาวบ้านเนี่ยมีสัญญาณในการใช้นะท่านผู้ชมนะ นะ มีสัญญาใช้นะท่านผู้ชม อาจารย์แล้วก็ต่อได้อาจารย์เลยวันนี้ที่เรามานี้อาจารย์อ่า มีความคิดเห็นยังไงครับที่พาผมมาหลายๆที่
คือ อ่าหลังจากเราไปหลายที่มาแล้วนะคือคือแต่ละที่เราจะเห็นว่ามันก็อุดมสมบูรณ์
ครับ ครับผม
แต่ว่าบรรยากาศมันก็จะจะต่างกันไง
อืม
มัน อ่าระหว่างพื้นราบกับพื้นสูงอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่าเราอยู่ในพื้นที่สูงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าเราไปทางพลกรรมก็จะอยู่พื้นราบ
ใช่
ชาวบ้านก็จะดูแลป่าไม้ไป นี่แหละนะคือความภาคภูมิใจของชาวบ้านที่อยู่ในป่า
อืม ครับ
นะอยู่กับป่า
อืม
ดูแลป่าดูแลสัตว์ป่าดูแล ทุกอย่างระบบ ในป่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วอาจารย์บอกว่ามีนกเงือกด้วยป่ะ
ใช่ครับในพื้นที่นี้ก็จะมีนกเงือก
ครับ
นู่นเจอไปสองตัวนู่น
มีด้วยเหรออาจารย์
จะมีนกเงือกนู่นไงตัวเบลเลอร์เลย
ไหนวะ
นู่นข้างล่างนู่น
อ๋อ
แต่เป็นปูนนะนกแต่แต่ว่าที่เนี้ยมีนกเงือก
อ๋อ มีจริงใช่ไหมอาจารย์
ใช่มีจริง
อ๋อ แล้วก็วันนี้ก็เราก็ได้พา พี พี เอฟ ซี นะครับ อาจจะเป็นอาจาก พี เอฟ ซี จาก ยู เอส เอ นะครับ หรือว่าสถานที่
เบลเยียม
หรือว่า
ต่างประเทศและในประเทศ
Thailand หรือว่า เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ได้เดินทางกับผมในวันนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าการเดินทางกับผมก็คือได้ได้เห็นในพวกสิ่งที่ผมได้ถ่ายทำนะ
อืม
แล้วก็ก็ถึงว่ามี พี เอฟ ซี นะได้อยู่ร่วมในรับชมนะ วันนี้ขอแบบคลิปเดียวแล้วก็ขอแบบคลิปยาวๆเลยนะรับชมนะ นี่ท่านผู้ชมกระต๊อบสวยมากๆเลยนะครับ แข็งแรงมากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบถ้าเรากางเต็นท์ตรงนี้ท่านผู้ชม แล้วก็เราตื่นขึ้นมาเนี่ย แล้วเรามองไปสถานที่ฝั่งนู้นท่านผู้ชมดูดิ
เจ๊ไหมเจ๊บอกไหมเจ๊
โอ้โห สวยมากๆเลยพี่ นี่นะครับ นี่นะเรากำลังนอนอยู่อย่างนี้นะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต้องไป
เดี๋ยวตัวอย่างกัน นี่เรากำลังนอนอยู่นะ นอนอยู่นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เวลาตีห้าหรือว่าหกโมงเช้าอย่างเงี้ยเราตื่นขึ้นมา โอ้โห บรรยากาศดีมากๆท่านผู้ชมนะ
มายังเจนชัยพรุ่งนี้มาเลยไหม
ไปพรุ่งนี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวต่อต่อคลิป พรุ่งนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูข้าวก่อนนะครับ ข้าวที่เขาปลูกในหน้าตาเป็นไงนะ ส่วนมากผมเห็นแต่ในคลิปแล้วแต่ผมไม่เคยเห็นจริงนะท่านผู้ชมนะ
โอ
ดู มาดูนี่ข้าว
้ ดูเลย
นี่นะครับ
ในเดือนหน้าก็น่าจะเก็บละ
ใช่ เป็นเศรษฐกิจที่ดีมากๆเลยท่านผู้ชมนะ คือถ้าผมมีไร่กว้างขวางอย่างเงี้ยผมจะทำอย่างนี้มากนะท่านผู้ชม
ใช่ใช่
โอ้โหแบบหอมมากๆนะ นี่ โห เนี่ย
เดี๋ยวช่วงเดือนธันวา
สวยมากท่านผู้ชม
เดี๋ยวเขาจะมีงานบุญบุญกินข้าวใหม่
เหลียววับเลยอะ หมูกินข้าวใหม่นะโอ้
ใช่เดี๋ยวจะมาให้ดูบรรยากาศ ตอนที่เขาทำพิธีนะ
เชอรี่เชอรี่ขอกล้องหน่อยดิ ขอกล้องหน่อยท่านผู้ชมดูนี่ โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ นี่นะ โอ้โห นี่เป็นข้าวข้าวน่าจะเป็นข้าวข้าวภาคกลางนะท่านผู้ชมหรือว่าเป็นข้าวที่เขาปลูกจากป่านะครับ เป็นการอนุรักษ์ป่าด้วยเช่นกันนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ โอ้โห สวยมากท่านผู้ชม นี่นะผมก็เพิ่งได้เจอครั้งแรกเหมือนกันนะส่วนมากผมจะไปอีสานไม่ถึงนะท่านผู้ชม เพราะว่าไกลจากบ้านผมมากๆเลยนะครับ
เริ่มดูข้าวดี
นี่นะเราไม่จำเป็นต้องไปอีสานนะเรามาภาคกลางแล้วก็เจอข้าว
แค่พันขา
<laughs> แค่บางคานะท่านผู้ชมโอ้โห ก็หมอบนี่เลิกขึ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ไปไปเดี๋ยวเราไปลุยไปอยู่ท่ามกลางใส่หมอกไหม
ดูดิ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยจ้ะ โหได้ดูข้าวแล้วนะครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมมาพาท่านผู้ชมนะมาดูข้าวกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ไปป่ะ โอเคท่านผู้ชมเราก็มาถึงอินดรอยแล้วนะครับนี่นะครับอินดรอยนะครับผมนี่แล้วก็เมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนนะอาจารย์
เจอยัง เจอไหมที่มีเสาสัญญาณ
นู่นเราอยู่ตรงเสานู่นนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ แล้วก็ขับมานี่นะครับ ขับลงมาเลย ขับ เวลคัม นี่นะท่านผู้ชมเราก็ขับมาเลยนะครับ ขึ้นมานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นี่ไงเจนเจนน้องเงือกนะเร็ว
ไหนจ๊ะ นี่เราขึ้นมาทางนี้เลยนะครับ นายจานน้องนายจานน้องเงือก
นี่นี่ไง
นี่เหรอ
นี่น้องน้องนกเงือก
โอ้โหนี่มัน
น่ารักมากเลย
นี่มันของแท้นี่ว่ะ
ไม่มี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 อยู่
โอ้สวยมาก อ่ะท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าจุดที่สองเลยนะครับจะเป็นอ่าเราอยู่จากฝั่งนี้มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มองจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะท่านผู้ชมที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นะท่านผู้ชมนะก็บรรยากาศดีไม่ไม่แพ้กันเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็การการเต็นท์นะน้ำก็ถึงนะท่านผู้ชมน้ำก็ถึงนะครับห้องน้ำก็มีนะครับแล้วก็กระต๊อบนั่นก็มีนะครับผู้ชมคือกระต๊อบแบบบรรยากาศได้มากๆเลยนะครับ
ดูนี่ดูนี่
นี่มีน้ำอ่ะ โอ้โห
นี่
ท่านผู้ชมน้ำก็ถึงด้วยอ่ะ
นี่น้ำน้ำจากเขานะ
อ๋อน้ำจะเข้าธรรมชาตินะอาจารย์นะ
น้ำใช่น้ำแร่ธรรมชาติ
โอ้โหคือแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหคือแบบสวยมากๆ
ลองถามว่าอยากให้เราไปกางสรุปเราจะกางเต็นท์ที่ไหน
ใช่ผมว่าฝั่งนี้ก็ได้นะอาจารย์
ฝั่งนี้ก็สวยฝั่งนี้ก็สวย
ฝั่งนึงก็สวยนะสวยสองที่เลย
แบบเราตั้งแคมป์สองวันเลยไหม
ประเด็นคือ ใช่สองวันเลย
เออ ให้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 เห็นบรรยากาศตอนเช้าไง
ใช่โอ้โห
ว่าระหว่างฝั่งนี้มองไปฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนู้นมองไปฝั่งนี้
ใช่อย่างนี้เราก็ต้องแบบวางของแบบเดินเล่นสักหน่อยนะผู้ชม
อ่า
โอ้โห คือแบบเอ้ยมีนกด้วยนกเงือกอาจารย์
ไม่ใช่ นี่น่าจะเป็นนก นก
โอ้ท่านผู้ชมคือเราเนี่ยใช้เวลาเดินทางครึ่งวันเลยนะครับสาเหตุที่ผมไม่มีคลิปลงในวันนี้เพราะว่าผมใช้เวลาเดินนะท่านผู้ชมเดินทางมาในป่านะครับกว่าจะถึงไกลมากๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็ควรใช้รถกระบะหรือว่ารถ
อีกาดำ ที่มีโฟ
รถ
โฟวิว
แล้วก็รถรถเครื่องนะท่านผู้ชมรถเก่งไม่ได้นะครับในการขึ้นมาครั้งนี้นะ
เห็นแต่รถเก่ง
จะได้ใช้เฉพาะรถ เครื่องหรือว่ารถกระบะหรือว่ารถวิบากนั่นเองนะท่านผู้ชมนะก็สถานที่นี้ก็หาดูยากมากๆเลยนะครับสถานที่ที่คล้ายก็คล้ายกว่าเด็กบนดอยมากที่สุดคือตรงนี้นะท่านผู้ชมนะซึ่งยังไม่ อ่ายังไม่มีอ่ากลุ่มผมนะครับที่มาพาท่านผู้ชมนะมาดูสถานที่อย่างนี้นะท่านผู้ชมนะมีผมคนแรกนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่เอาใจ เอฟ ซี นะครับผมนะ เอฟ ซี ให้ผมมาถ่ายแบบไหนผมก็ตามแบบนั้นนะครับผมเนาะก็ สนุกสนานกับพี่พี เอฟ ซี นะครับ ก็ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับผมนะครับ นะแล้วก็มารับชมผม เท่าที่ผมจะทำได้นะท่านผู้ชมนะเท่าที่ผมจะทำไหวนะครับก็สถานที่นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูอีกทีหนึ่งช่วงที่ แดดออกนะท่านผู้ชม นะช่วงที่แดดออกนะแต่วันนี้แดดกลับแล้วฝนตกก็เลยทำให้ฟ้าเนี่ยมืดภาพเนี่ยอาจจะไม่สวยพอนะท่านผู้ชมนะก็ผมขอแก้ตัวอีกคลิปนะท่านผู้ชมโอเค ผมก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็ผมจะมาการเต็นท์นะท่านผู้ชมแล้วก็มาทำอะไรกินกับอาจารย์สอนเลยนะครับ
ที่นี่นะครับ แล้วก็ที่นู่นนะครับ
ใช่สองที่เลย
ให้ดูบรรยากาศคนละฝั่งเลย
ใช่ครับใครที่ชอบกินนี่ก็ขอคนละหนึ่ง
ไลค์
หนึ่ง
ติดตาม
หนึ่ง
Subscribe
หนึ่ง
แชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ